ถ้าไม่ทำ ก็ต้องมีคนติดคุกฮะเพราะว่าปราศัยหาเสียงไปแล้วแล้วทำไม่ได้ นะฮะโกหกหลอกลวงประชาชนซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ย เขียนระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ไปแล้ว นั่นหมายความว่า ตอนนี้คุณกิติรัตน์ซึ่งไม่รู้คดีเสร็จหรือยังนะในคดีจำนำข้าวเนี่ยยังมีล็อตต่อไปอีกหลายล็อตอยู่มี132คดีเนี่ย นะคุณกิติรัตน์ก็ รอดไม่รอดไม่รู้นะ <laughs> งานนี้นะแต่สิ่งที่เห็น ที่ทราบตอนนี้สิ่งที่คุณกิติรัตน์บอกว่ามันจะดีขึ้นมันไม่ดี นะครับและหลังจากนี้ไป เรื่องของเงินดิจิตอลนะยังคงถูกจับตาฮะทำไม่ทำ มีคนติดคุกแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นร้อนๆฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินดิจิทัล ปรากฏว่าคราวนี้แปลกหน่อยฮะ กิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โผล่ขึ้นมาฮะซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับก็วอนหยุดด้อยค่านะฮะตำหนิ มีอคติกล่าวหาดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะรัฐบาลว่าลอกเขามา
ผมเสียดายเงิน 560,000 ล้าน เงินนี้นะครับ ถ้าเป็นส่วนที่มาให้กับคนยากจน เอาสัก10 ล้านคน100,000 ล้านเนี่ยผมคิดว่ายังพอรับได้ แต่ถ้ามาแจกให้กับ พวกเศรษฐีด้วยชนชั้นกลางด้วย ซึ่งเขาใช้แค่ไม่กี่วันก็หมดเนี่ย ผมว่ามันคิดเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำโดยใช่เหตุ เราเงิน จำนวน นี้นะครับไปทำประโยชน์ให้กับประเทศได้อีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสามารถที่จะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ด้วยเงินเพียง 400,000 กว่าล้าน เป็นสาธารณูปการที่อยู่ได้เป็นสิบสิบร้อยร้อยปี เทียบกับที่เราเอาไปใช้ หมดเปลืองในเวลาเพียงไม่กี่วัน ด้วยเหตุผลที่ว่าไปสัญญาตอนหาเสียงไว้แล้ว นะผมจึงเห็นด้วยกับนักวิชาการที่ออกมาคัดค้าน ว่ามันเป็นการใช้เงินที่ไม่เหมาะสม นะครับนั่นก็เป็นจุดหนึ่ง จุดที่สองเนี่ย นะครับ สมมติว่ามีการ จะใช้บางส่วนก็ตามเนี่ย วิธีการไฟแนนซ์วิธีการชดเชยเนี่ย ผมเองก็พยายามจะฟังอยู่ว่าท่านจะเอาอยัางไง นะครับเพราะว่าเงินดิจิทัลที่ว่านี้นะครับยังไม่มีที่ไหนใน โลกที่รัฐบาลเขาทำกัน รัฐบาลอื่นเขาก็มองประเทศไทยว่าเราจะทำอย่างไร นะครับ แม้กระทั่ง ธนาคารใหญ่ที่สุดของอเมริกาคือ JP Morgan Chase ก็มี CEO เขาออกมาประกาศครับว่า ธนาคารเขาจะไม่ยุ่งกับเรื่องของเงินคริปโต ทั้งสิ้นเพราะว่ามันมี fraud มันมีการโกงการไม่โปร่งใสมากมายด้วยกันเพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้ยังเป็นข้อกังขาอยู่ แล้วฉะไหนแล้วครับรัฐบาลไทยจะมา แตะต้องเรื่องนี้ ประการที่3ครับ กฎหมายแบงก์ชาติ ก็มีการเขียนไว้ชัดว่าเงิน การออกเงินตราเนี่ยการออกบัตรเนี่ยเป็นหน้าที่แบงก์ชาติ จริงอยู่ในกฎหมายอาจจะมีเขียนว่าเว้นแต่ได้รับการอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่ผมก็เชื่อว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับ ไม่ใช่สักแต่ว่ามีคำนี้อยู่แล้วก็เซ็นอนุมัติ มันต้องมีเหตุมีผล นะครับ หากมีฟรอดเกิดขึ้นมามันมีการ พิมพ์ธนบัตรดิจิทัล ปลอมขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ต้องมีหน่วยงานติดตามหน่วยงานเอาเรื่อง ซึ่งถ้าเป็นธนบัตรหรือเหรียญกษาปณ์เนี่ย ทั้งแบงก์ชาติกระทรวงการคลังก็ดูแลอยู่เป็นงานใหญ่มโหฬาร นะเพราะฉะนั้น infrastructure ส่วนนี้มันยังไม่มี นะเพราะฉะนั้นไหนเลยจะบอกว่า กฎหมายเปิดทางให้รัฐมนตรีคลังอนุญาตก็ทำได้ซึ่งมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นในแง่กฎหมายเนี่ยผมอยากจะให้นักกฎหมายไปดูให้ดี อย่าสรุป ง่ายๆว่ากฎหมายอนุญาต นะครับผมก็เชื่อว่าทางแบงก์ชาติที่ออกมา พูดเรื่องนี้ก็คงจะไม่เห็นด้วย เพียงแต่ไม่พูดออกมาในสาธารณะ นะครับในแง่กฎหมายนะครับ ส่วนในแง่ของการชดเชยเนี่ย ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับผมก็ยังไม่อยากคอมเมนต์มาก แต่เท่าที่ฟังมาจากรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านเนี่ย ก็จะมีการชดเชยโดยหนึ่งเอามาจากรายได้การจัดเก็บที่ว่าเก็บได้สูงกว่าเป้าหมาย 200,000 ล้านจริงๆมาถึงปีถึงตอนนี้ก็เก็บได้สูงกว่าเป้าหมายประมาณสัก 150,000 ล้าน จริงๆเงินที่เก็บเกินเป้า เงินรายได้ที่เก็บได้เกินเป้าเนี่ย มันได้เป็นเงินคงคลังไปเรียบร้อยแล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของเงินคงคลัง 300,000 ล้านซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยมี 600,000 ล้านแต่ว่าหายไปเพราะว่าเกิดปัญหาโควิด เงินก็ไม่เข้าเป้า แต่ครั้นเมื่อเงินเกินเป้าเนี่ยก็เพิ่มจาก 150,000 มาเป็น 300,000 ล้านเมื่อตอนสิ้นปีงบประมาณ นะเพราะฉะนั้นอยู่ๆรัฐมนตรีช่วยคลังจะมาบอกว่าจะเอาเงินที่เกินเป้าเนี่ยมาควักมาใช้เนี่ยไม่ได้ เท่ากับเป็นการเบียดบังเงินคงคลังออกมาใช้โดยใช่เหตุ นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมขอแย้งรัฐมนตรีช่วยคลัง ท่านที่บอกว่าจะเอาเงิน ภาษีที่เก็บเกินเป้าเนี่ยมาใช้ชดเชยเนี่ยคิดอย่างนี้ไม่ถูกครับ ประการที่สองครับ ที่อาจจะเอาเงินออมสินมาใช้เนี่ย เงินที่เราฝากออมสินส่วนใหญ่เป็นเงินเด็กนักเรียน เราส่งเสริมให้เด็กเนี่ยออมเงิน นะฮะให้รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ กลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยทำตัวอย่างที่ไม่ดี เอาเงินเนี่ยมาแจกเพื่อให้บริโภค มันย้อนแย้งกัน เงินออมสินชื่อก็บอกนะครับรัชกาลที่6ท่านตั้งออมสิน ใช้ชื่อว่าคลังออมสินเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยรู้จักอดออม นะมีคำว่าออมอยู่ด้วย แต่กลายเป็นรัฐบาลเนี่ย ริอ่านจะเอาเงินออมสินออกมาผลาญเล่น นะ ก็จะกลายเป็นหนี้สาธารณะที่อนาคตเนี่ย เราก็ต้องมาเก็บภาษีคืนให้ ซึ่งก็ไม่ถูก นะครับเพราะคำถาม เรื่องของการชดเชยการขาดดุลชดเชยการใช้เงินเนี่ย มันจึงยังไม่ชัดเจน ส่วนที่นักวิชาการบอกว่าอ๋อก็รัฐบาลตั้งเป้าว่าปีหน้าเนี่ยจะขาดดุลไม่เกิน 700,000 ล้าน 690,000 กว่าล้านเนี่ยอยู่แล้วก็ถือว่าอยู่ในกรอบนี้ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าไอ้เงิน 650,000 ล้านของรัฐบาลที่จะมาใช้กับเงินดิจิทัลเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณปี 67 เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาตัดงบรายจ่ายต่างๆนะฮะเราก็จะมาใช้กับเงินนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเงินนี้มันจะต้องมีที่มา ของการ ชดเชยการขาดดุลหรือชดเชยการใช้จ่ายเงินนี้ ซึ่งไม่ชัดเจนณเวลานี้ แน่นอนยังมีเงินนอกงบประมาณที่อยู่ที่ต่างๆที่สามารถเอาออกมาได้ แต่ก็อย่าลืมว่าเงินนอกงบประมาณเหล่านั้น มีการลงทุน เป็นประโยชน์ ต่อธุรกิจการเงินต่างๆอยู่ ถ้าเราควักออกมาใช้ ผลาญเล่นแบบนี้ ระบบการเงินก็จะถูกกระทบ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ อยากเชื่อครับว่า ท่านจะกล้าทำในเรื่องนี้ นะฮะ ผมไม่อยากเชื่อครับว่า
นะครับผมเนี่ยเป็นพ่อค้าอยู่ ไอ้เรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ถ้ามันได้จริงเนี่ยพ่อค้าอย่างพวกกูเนี่ยตาย ในเมื่อลูกค้าเอามาสแกนอีก6 เดือนกว่าจะได้เบิกตังค์ ต้องมีตามขั้นตอนนี่ตามอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วของที่ให้ลูกค้าไปล่ะครับผมเอาตังค์ที่ไหนลงใหม่ครับ แต่สมมุติผมขายแกงถุงละ40 บาท ถ้ามาสแกนดิจิตอลผมขายถุงละ150เอาไหมครับ แล้วบอกว่าเงินจะไม่เฟ้อ56 ล้านคนตีคนละหมื่นเนี่ยเป็น 560,000 ล้านบาทเงิน 560,000 ล้านบาทเข้ามาแทรกแซงในระบบการเงิน ผมถามจากใจพ่อค้านะครับผมเนี่ยเป็น
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้ แต่เราอยากได้แต่รัฐบาลยังตอบเราไม่ได้เลยว่าเงินคนละ10,000 บาทเนี่ยคุณเอาเงินมาจากไหน นะคะ ถ้าไปกู้เงินมาก็เหมือนกับสร้างหนี้ให้ประเทศของเรา เพราะตอนนี้เราก็ยิ่งจะจนก็ยิ่งจะจนไปอีก เพราะว่าการที่เราได้เงิน10,000 บาทมานี่ถึงไปยืมเข้ามานะคะ นั่นคือภาระที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งประเทศนะคะ ไม่ว่าจะออกมาร้องแงปุ๊บนั่นคือมีหนี้รายหัว ในตัวเองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น อยากได้ก็อยากได้แต่ น่าจะเป็นเอาไปใช้จ่ายในรูปแบบอื่นมากกว่า เช่น การเพิ่มเบี้ยให้ผู้สูงอายุมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ หรือเอาไปลดรายจ่ายไปเพิ่มรายได้กับคนที่มีรายได้น้อยอย่างเงี้ย ให้เขารู้คุณค่าของเงินว่าเขาได้มานะ เขาจะรู้จักการใช้บางทีเนี่ยเราได้เงินมาโดยเปล่าประโยชน์อย่างนี้นะคะ ถึงแม้น้องเขาบอกว่าให้เข้าในบัญชีผู้สูงอายุใช่ไหมคะ คนที่ไปเอาก็คือลูกหลาน ถ้าเจอลูกหลานที่ มีคุณธรรมหน่อยก็เราได้ใช้เงิน แต่เมื่อลูกหลานไม่มีคุณธรรมหรือไปติดยาอะไรเนี่ยเอาไปก็เกิดปัญหาของสังคม
คุก สถานการณ์ของรัฐบาลตอนนี้มีความจำเป็นต้องเร่งปฏิบัติการ Quick Win ครับ คือการประกาศชัยชนะอย่างรวดเร็วที่สุด ด้วยการเอาโปรเจกต์โครงการต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นไหนสามารถหยิบขึ้นมาทำแล้วประกาศชัยชนะได้โดยด่วนต้องเร่งลงมือทำทันทีครับ เพื่ออะไรเพื่อกรอกภาพจำใหม่ๆเข้าไปในหัวของประชาชนครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณงามความดีสะสมมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยละลายแลกไปหมดเพื่อจะตั้งรัฐบาลของท่านเศรษฐาครับ ตอนนี้ภาพจำที่คนจำได้ก็คือเพื่อไทยตระบัดสัตย์ทรยศเพื่อน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องควิกวินประกาศชัยชนะกรอกข้อมูลเข้าไปในหัวประชาชนว่านี่คือพรรคของผู้ชนะพรรคของคนสำเร็จพรรคของคนทำจริงทำใหญ่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายอีกต่อไปครับเพราะว่ายุคนี้ประชาชนทุกไหนก็เป็นสื่อได้หมดคุณครอบงำไม่ได้อีกแล้วทำอะไรผิดพลาดมาเนี่ยถูกค้านหมด เริ่มโดยการเข้ามาก็ยังเชิงว่าจะลองยกเลิกแลนบริดจ์ ปรากฏว่าหาเรื่องให้คนด่าทั้งประเทศครับไปแต่ต้องแลนบริดจ์ก็โดนสวนอีก ค่ารถไฟฟ้า20 บาทก็มีคนออกมาแฉอีกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรเลยสมมุติว่าค่ารถไฟฟ้าตลอดสาย50 บาทก็เอาเงินของตัวเองไปจ่ายให้เอกชน30 บาททั้งจริงไม่ได้ลดอะไรเลยนี่ถ้า20 บาททุกสายทั้งประเทศไทยนะครับกระทรวงคมนาคมไม่ต้องสร้างถนนหนทางอะไรเลยครับเอาไปถมแต่ ค่ารถไฟฟ้าให้คนกรุงเทพนั่นแหละ นี่ก็โดนด่าไปอีกครับนี่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา กระทรวงศึกษาอยู่ดีไม่ว่าดี ก็จะไปแจกแท็บเล็ตครับ แวดวงครูบาอาจารย์น่ะเขา suffer มาหนักตั้งแต่สมัยยิ่งลักษณ์แล้วเขาด่าสวนเละกันอีกครับ เรื่องใหญ่สุดที่กำลังเร่งทำตอนนี้ก็คือเงินดิจิทัล 10,000 บาทครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ประชาชนครับองค์กรอิสระปปช.จับตาล็อกเป้าแล้วนะครับ ข้าราชการในกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ทุกคนปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือครับเขาได้บทเรียนแล้วครับ รอบจำนำข้าวนะมีแต่ข้าราชการครับติดคุกครับนักการเมืองติดหย่อมแหยม ส่วนหัวโจกนั่นเสวยสุขหอบเงินไปเยอะแยะนะครับเสวยสุขอยู่เมืองนอกนู่น ทีนี้เขาได้บทเรียนแล้วเขาไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือให้พวกคุณอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยมันยากแล้วล่ะครับเดินหน้านี่เสี่ยงคุกแน่นอนครับโปรเจกต์ 10,000 บาทแต่ถ้าถอยหลังเสียคนแน่
ก็เป็นประเด็นเลยล่ะกิติรัตน์ ณ ระนองที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กว่านักเศรษฐศาสตร์การเงินคนหนึ่งชื่อกิติรัตน์ ณ ระนอง ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีของคุณ รสนา นะฮะโตสิตกูลผ่านความชื่นชมหลงไหลในศิลปะดนตรีได้อ่านความคิดของนักเศรษฐศาสตร์ การเงินท่านหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าใครเพราะคุณรสนามิได้ระบุ นามและนำความด้อยค่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต ว่าเป็นเงินเลวนะครับ มาชี้นำคุณรสนา ผมไม่ขอชี้นำอะไรนะครับ ขอเพียงตั้งข้อสงสัยและคำถามต่อนักเศรษฐศาสตร์ท่านนั้น ผ่านคุณรสนาและหวังลึกๆว่าข้อสังเกตคำถามของผมจะทำให้คุณรสนา และมิตรสหาย ของท่าน ฉุกใจขึ้นว่าน่าจะลองฟังความถี่ถ้วนอีกสักครั้งก่อนปักใจในทางหนึ่งทางใด นะครับก็บอกว่าหนึ่งเงินเลวเป็นคำพูด ที่ผู้บริหารการคลังนะฮะ ก็คนหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งพูดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1558 นะ เซอร์ทอมเกมส์นะครับ แล้วก็แต่มาโด่งดังจนกระทั่ง เป็นที่รู้จัก ในหมู่ของนักเศรษฐศาสตร์ในปี 1919 หากพยายามนำมาใช้กับกรณีนี้ผมตีความว่าในทางบวก ว่าเงินที่เลวนั้น สามารถทำหน้าที่ของการเป็นตัวกลางของการจับจ่ายใช้สอยได้ดี เมื่อลดความน่าเก็บสะสม ซึ่งเราทุกคนย่อมทราบกันดีว่าในยามที่เรา จำเป็นต้องกระตุ้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ การมีเงิน หรือรับเงินไปแล้ว ถูกใช้จ่ายในกรอบเวลา และใช้จ่ายไปกับสิ่งที่พึงประสงค์การกระตุ้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ดีเมื่อเงินเลว จึงเป็นเงินที่ดี ตามภารกิจได้จึงขอ ฝากคุณรสนาเรียนถามนักเศรษฐศาสตร์ คนนั้นนะว่าเข้าใจหลักคิดของ นะฝรั่งคนหนึ่ง ที่ กิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย <coughs> ได้ยกขึ้นมานะครับข้อ2นอกจากคำ นิยามเงินเลวเก่าแก่ในอดีต ในเชิงวาทกรรมแต่ไม่อิงความหมายที่ลึกซึ้ง นักเศรษฐศาสตร์ท่านนั้นไม่สังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้ตัวในปัจจุบันคือคริสตศักราช 2023 2566 นะครับ ของเขตเศรษฐกิจสำคัญของเอเชียใกล้บ้านคือฮ่องกงบ้างหรือครับ โดยชาวฮ่องกงทุกคนได้รับเงินจำนวน 5,000 เหรียญฮ่องกงหรือประมาณ 23,000 บาท โดยรับเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2566 จำนวนเงิน 3,000 เหรียญหากใช้ จนหมดภายใน 30 มิถุนายนก็ได้รับอีก 2,000 เหรียญที่เหลือตามสัญญาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2566 นอกจากนั้นนักเรียนหรือผู้มาทำงานระยะยาวก็ได้รับเงินครึ่งหนึ่งหรือ 2,500 เหรียญฮ่องกง นักเศรษฐศาสตร์ท่านนั้นไม่ได้ติดตามข่าวสาร การเงินต่างประเทศบ้างหรือไม่กิติรัตน์ยังบอกอีกว่าการมอบเงินดิจิทัลที่มีเงื่อนไขการใช้จ่าย ถูกด้อยค่าว่าเป็นเงินเลว แท้ที่จริงแล้วเป็นเงินดีตามภารกิจสนับสนุนขับเคลื่อนเศรษฐกิจนักเศรษฐศาสตร์ท่านนั้นบิดเบือนด้อยค่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต ให้คุณลสนาเข้าใจผิด จนตกอกตกใจนะครับนำไปถ่ายทอดกับมิตรสหายผู้หวังดี กับประเทศชาติทำไม คุณลสนายังไม่คลายความสงสัย ผมยินดีไปขอพบ เพื่อปุจฉาวิปัสสนา ทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเงิน เรื่องศิลปะการดนตรีหรือเรื่องอื่นๆใดที่อาจจะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนได้ ผมยินดีเป็นที่สุดครับ ผมจบตรงนี้นะครับ ขอผู้พบเห็นข้อความนี้โปรด อย่าตามมาด้อยค่า นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลว่าไปลอกใครมาแบบคนที่มีอคติพอเห็นใครทำอะไรคล้ายใครก็จ้องตำหนิว่าลอกมา แต่พอทำไม่เหมือนใคร เอาเสียเลยก็ด่วนมากล่าวหาว่าเสี่ยงทำประหลาด ผมช้ำใจทุกครั้ง ที่มีคนเรียกว่ากะลาแลน คือขยับซ้ายก็ไม่เอาขยับขวาก็ไม่ยอม เอาแต่ ปลัก ทับปัญหาไว้ เราอย่าปล่อยให้ผู้คนส่วนใหญ่แต่ละ เสียงเบานะครับ ต้องลำบากยากจน แบบไม่คิดแก้ไขกันเลยครับกิติรัตน์ก็ <laughs> ระบุแบบนั้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจล่าสุดฮะปรากฏว่าเอ็กซเรย์เศรษฐกิจของฮ่องกงหลังแจกเงินดิจิทัลนะครับ ปรากฏว่า หลังจากที่กิติรัตน์ ณ ระนองได้ออกมาพูด ปรากฏว่าบริษัทเศรษฐกิจของฮ่องกง หลังกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย ยกโมเดลแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับโต้นักเศรษฐศาสตร์พบเศรษฐกิจไตรมาสแรกเนี่ยขึ้น 1.5% หดตัว 1.3% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ไม่ได้มีการแจกเงิน นะครับ ปรากฏว่าสื่ออย่างฐานเศรษฐกิจนะฮะอ้างอิงตรวจสอบพบว่าฮ่องกงแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กับชาวฮ่องกงทุกคนแล้ว ด้วยตัวเลข ผลิตภัณฑ์มวลรวม หรือ GDP ฮ่องกงไตรมาสที่ 2 เมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2566 ขยายตัวที่ 5% จากช่วงเดียวกับปีก่อนเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ ที่ยังไม่ได้แจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตขยายตัว 2.9% จากช่วงเวลาเดียวกันปีก่อนคิดเป็นการหดตัว 1.3% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ขณะที่อัตราการว่างงานในเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 2.8 ของกำลังแรงงานรวมนะครับลดลงจากเดือนก่อนหน้านี้อยู่ที่ 2.9 ของกำลังแรงงานรวม หลังจากสำนักงานสถิติฮ่องกงเปิดเผย GDP ในไตรมาสแรกขออภัยฮะไตรมาสที่ 2 ขยายตัว 1.5% ซึ่งต่ำกว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการไว้จะขยายตัว 3.5 บรรดานักวิเคราะห์ก็ได้ปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวของ GDP ฮ่องกงปี 2566 ลง โดย ทีมวิเคราะห์นะครับของ DPS Group Holding ปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวของ GDP ฮ่องกงปี 2566 ลงสู่ระดับ 4.8 จากตัวเลขการคาดการณ์เดิมที่คาดไว้ 6.5 โดยระบุว่าตัวเลขการค้าและการลงทุนของฮ่องกงนั้นอ่อนแอลง ขณะที่นักวิเคราะห์ United Overseas Bank UOB ปรับลดการคาดการณ์ GDP ของฮ่องกงปี 2516 ลง เหลือ 4.2% จากระดับ 5.5% นักวิเคราะห์ของ Capital นะครับ Economics นะครับปรับลดการคาดการณ์ GDP ฮ่องกงสู่ระดับ 5.5 ในปี 2566 นะครับจากตัวเลขการคาดการณ์เดิม ที่ระดับ 6.5% นะในเชิงงานสังเคราะห์ชัดเจนฮะสิ่งที่กิติรัตน์ ณ ระนองฮะซึ่งจำไม่ผิดเนี่ยไปค้นข่าวมาปรากฏว่าปปช.มีมติ กรณีนายกิติรัตน์ ณ ระนองนะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เป็นเหตุให้เอื้อ ประโยชน์ให้บริษัท สยามแอนติก้าจำกัดเป็นผู้ส่งออกข้าว นะครับไปยังประเทศอินโดนีเซียแต่เพียงผู้เดียวนะก็มีการชี้มูลเมื่อ ประมาณปี 2564 โดยประมาณ นะฮะวันที่ 29 ข่าวเมื่อ 29 เดือน 6 ปี 2564 นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะจนถึงขณะนี้ที่คุณกิติรัตน์อ้างว่ามันจะสามารถทำให้ ฮ่องกงดีขึ้นเนี่ย ก็ปรากฏว่าพอแจกไปปุ๊บตอนนี้เงินดิจิตอลทำให้ฮ่องกงตกต่ำลง นะครับไม่ได้พุ่งขึ้นตามเป้าหมาย นะครับ ซึ่งเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนนะย้ำอีกครั้งนะ ถึงแม้ทำ ใครก็ตามที่ว่าทำเนี่ยมีโอกาสติดคุกสูง นะไม่ต่างจากคดีจำนำข้าว ถ้าไม่ทำ ก็ต้องมีคนติดคุกฮะเพราะว่าปราศัยหาเสียงไปแล้วแล้วทำไม่ได้ นะฮะโกหกหลอกลวงประชาชนซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ย เขียนระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ไปแล้ว นั่นหมายความว่า ตอนนี้คุณกิติรัตน์ซึ่งไม่รู้คดีเสร็จหรือยังนะ ในคดีจำนำข้าวเนี่ยยังมีล็อตต่อไปอีกหลายล็อตอยู่มี132 คดีเนี่ย นะคุณกิติรัตน์ก็ รอดไม่รอดไม่รู้นะ <laughs> งานนี้นะแต่สิ่งที่เห็น ที่ทราบตอนนี้สิ่งที่คุณกิติรัตน์บอกว่ามันจะดีขึ้นมันไม่ดี นะครับและหลังจากนี้ไป เรื่องของเงินดิจิตอลนะยังคงถูกจับตาฮะทำไม่ทำ มีคนติดคุกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ